สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เหมียวกับพี่หมิวมาทำอะไรเอ่ย
ฮะ
มาทำอะไรคะ
มาฟัง
มาฟังผลสอบของพี่หมิวค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าโรงเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าพี่หมิวจะได้ที่เท่าไหร่นะ
ไม่ใช่สวนกลับมาบ้าน
โอเคไหม โอเค ไป
ที่สี่ค่ะ
ไหนแม่ดูสิ
ที่คาดหวังไว้
นี่นะเกรดเฉลี่ยของพี่หมิวไหนชูดิ ดีใจไหม ไปเดี๋ยวไปให้พ่อดู ตอนนี้ก็ฟังผลสอบพี่หมิวเสร็จแล้วนะคะ พี่หมิวได้ที่เท่าไหร่ลูก
ที่สี่ค่ะ
ได้ที่4ได้เกรด4กี่ตัว ได้เกรด4กี่ตัวคะ
โอ้ หลายตัวเลย
ได้เกรด4แต่มีเกรด3อยู่หนึ่งวิชาคือวิชา
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อีกแล้ว แต่นอกนั้นได้4หมดเลยก็โอเคนะแม่ก็พอใจอยู่ ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ไหนดูสิ
เกรดเฉลี่ย
เกรดเฉลี่ยได้ที่เท่าไหร่
3.94
3.94
วิชาที่ได้เยอะสุดก็คือสุขศึกษาและพละศึกษาได้ 93เนี่ย
เหรอ ดีใจมาก แต่คณิตศาสตร์เนี่ยไหนมั่นใจ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมเพราะเทอมที่แล้วหมิวได้กี่คะแนนนะคณิตศาสตร์
2.3 2.5
เออ อันนี้ได้ 3.5 ใช่ป่ะลูก
ใช่ค่ะ
ขาดไป 0.5 นะคะ แต่ก็ขี้โม้นิดนึงบอกแม่ว่าคณิตศาสตร์ต้องได้เต็มแน่เลย <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวไปให้พ่อดู
แต่ที่สี่
ตอนนี้กลับมาบ้านแล้ว จะไปเอาผลสอบไปอวดย่า ปลื้มปิ่มชวดมองอยู่ เอาผลสอบไปโชว์ย่า
เฮ้ยผิดหรือเปล่าไม่ผิดนี่
<laughs>
3.5 แค่ตัวเดียว
ไหนวะ
นี่ไง
คณิตศาสตร์อะได้ 3.5 ค่ะวันนี้นะคะเราก็ดูผลสอบของพี่หมิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้อันดับที่
ค่ะ 4
4 นะเกรดเฉลี่ยก็ได้ 3.94 เลยนะคะ
9 4
ก็ได้เลื่อนชั้นนะไม่ตก โอเคป่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ฟังผลสอบแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เนาะว่าได้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้แม่กับพี่หมิวก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ บ๊ายบาย